เช้าวันที่สองของการเดินทาง
สวัสดีครับเช้าวันนี้ เมื่อคืนผมนั่งเล่นกล้องอะ เหมือนมันมีปัญหา ภาพที่บันทึกไว้บางภาพ ใช้ไม่ได้ โอ้ ไม่ทำยังไงเลยเนี่ย แล้วดูมันแบบอืดๆแปลกๆอะ เหมือนเมมมันไม่อ่าน วันนี้น่าจะเหลือกล้องตัวเดียวเดี๋ยวใช้ GoPro ทั้งทริปละ จบกัน เดี๋ยวเราล้างหน้าล้างตาลงไปกินอาหารเช้าดีกว่าครับ โอเคฮะ อากาศเย็นมาก ครับเดี๋ยวไปกินอาหารเช้ากันครับผม
อากาศที่เย็นสบาย แต่กลับรู้สึกอุ่นใจเมื่อได้อยู่ที่นี่
ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้ามาในเหมือง ปิล๊อกนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือน เป็นเหมืองเก่า ก็จะมีเป็นเหมือนบ้านพัก เป็นบ้านพักอยู่ เป็นเหมือนแบบตั้งแต่สมัยก่อน วันนี้ก็ยังมีเหมือนเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแล ดูแลเหมืองก็ยังพักอาศัยอยู่นะครับ แต่ตัวบ้านหลังใหญ่ก็เหมือนไม่มีคนอยู่แล้ว น้ำใสมาก เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราต้องไปเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ไปน้ำตกจอกกระดิ่นกัน แล้วก็กลับมาคืนเสร็จรอตอนเย็น ขึ้นไปชมพระอาทิตย์ตก ถ้าผมเช่ามอเตอร์ไซค์ที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
เท่าไหร่ครับพี่
ครึ่งชั่วโมงร้อยห้าสิบ
ชั่วโมงร้อยห้าสิบ
ครึ่งวันสองร้อยแล้วก็เต็มวันสามร้อยห้าสิบ
ครึ่งวันนี่คืนตอน
หนู
ผมผมผมเช่าครึ่งวันผมคืนตอนไหน
อันนี้เก้าโมงประมาณเที่ยงอะเนาะ
ประมาณเที่ยงใช่ไหมครับได้งั้นผมเช่าครึ่งวัน
แล้วกล้าไปเอากุญแจรถลง
โอเคเดี๋ยวเราได้มอเตอร์ไซค์แล้วแล้วเดี๋ยวเราไปน้ำตกจอกกระดิ่นกันครับผมไปฮะตอนนี้ก็น่าจะมาครึ่งทางแล้วนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะมันมีรถสองแถวเช่าอ่ะไปส่งที่น้ำตกจอกกระดิ่นหนึ่งร้อยบาทแต่ผมว่าขับมอเตอร์ไซค์น่าจะได้บรรยากาศกว่าแล้วทริปนี้ผมดูแลเงินผมน่าจะพอผมก็เลยเช่ามอเตอร์ไซค์ขับเองดีกว่า
สวัสดีครับมีตั๋วมาได้ยังเอ่ย
ยังครับผม
พี่มากี่คน
คนเดียวครับ
เช่ามาหรือรถส่วนตัว
เช่ามาครับผม
ไปเก็บตั๋วไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิได้อีกที่หนึ่งนะครับ
อ๋อ
ตั๋วใช้ได้สองที่
เข้าไปข้างในได้เลยใช่ไหมครับเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาท
น้ำตกตอนนี้เล่นไม่ได้ใช่ไหม
แถวหน้าน้ำตกอะจริงๆยังไม่อยากให้เล่นนะมันมันลึกไงมันลึกแล้วน้ำมันก็เย็นมากแต่ลงไปถ่ายรูปได้นะครับ
อ๋อมันลึก อ๋อ
ถ้าอยากจะแช่น้ำอะก็แถวสะพานที่สองมันจะมีแอ่งให้แช่ให้เล่นอยู่
แค่ได้ อันนี้ก็ต้องเดินเท้าเข้ามาในน้ำตกนะครับเราไปนั่งเล่นริมน้ำตกกันครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางออกจากน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับแดดเริ่มแรงแล้วใกล้เวลาเที่ยงแล้วก็จะเอามอไซค์ไปคืนแล้วครับ ฮัลโหลครับผมเอามอเตอร์ไซค์มาคืนนะครับ ครับครับผม ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอคืนกุญแจรถเอาบัตรประชาชนคืน
อ้าวไหน
เริ่มหิวข้าวเที่ยงแล้ว
ไม่เอาบัตรไปเลย
เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงอ๋อนี่ครับพี่โอเคครับ
ในรถอ๋อนี่ครับ ขอบคุณครับเป็นไงบ้าง
โอเคครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับ
โอ้ยมาคนเดียวหนูมารถเมล์เลย
ใช่ครับเดินทางรถโดยสารมารถเมล์
อืมโอเคปลอดภัยนะหนูนะ
ต่อสองแถว ครับขอบคุณมากครับผม
เอาแล้วกลับรถอะไรตอนนี้
เดี๋ยวก็รอกลับพรุ่งนี้เช้าครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนั่งสองแถวลงไปตลาดแล้วก็เดี๋ยวต่อเข้าเมือง
นึกว่าจะกลับวันนี้
อ๋อยังครับเดี๋ยววันนี้ไปดูพระอาทิตย์ตกก่อน เมื่อวานไม่ได้ดู
มาคนเดียวด้วย
ดูบนนู้นไม่เห็นเหรอพระอาทิตย์ตก
ยังไม่ได้ขึ้นไปเนินช้างศึกเลยครับว่าจะลองขึ้นไปดูอยู่ครับผม
อ๋อ ห้าโมง
ห้าโมง
ห้าโมงห้าโมงครึ่ง
ได้เดี๋ยวว่าจะเดินขึ้นไป
คนละห้าสิบบาทอ๋อเดิน
ว่าจะอยากอยากเดินขึ้นไปครับ
เดินตรงเลาะนี่ขึ้นไปเนี้ยตรงเนี้ยเนาะ
ตรงหลังศาลใช่ไหมครับลองทางเขา
ใช่ใช่มีที่เดินทางเดิน
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะเดินขึ้นไป ชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ทางก็ชัน เหมือนเดิมนะฮะ สูงมากอ่ะ ตอนนี้เงินผมเหลืออยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาท ซึ่งขากลับผมก็จะเก็บไว้สามร้อยเท่ากับคืนนี้ผมจะสามารถกินได้อีกประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ ถือว่า สองพัน เอาอยู่นะฮะ ยอดนั้นนะครับข้างหน้า คือ ที่ผมต้องเดินขึ้นไป แป๊บเดียว เรามาอยู่ ด้านบนของหมู่บ้านอีต่องแล้ว คือถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศนี้คือก็ต้องเดินมานะ ไม่รู้มาถูกหรือเปล่า แต่ข้างบนสวยมาก เป็นลานกว้างๆ ข้างหน้าผม ตรงนี้จะมีอุโมงค์ ด้วย เป็นอุโมงค์เข้าไปอ่ะ ดูดิ น่าจะเป็นตั้งแต่สมัยตอนทำเหมืองอ่ะ แต่ผมว่าผมไม่กล้าเข้าไปนะ นี่ครับ อุโมงค์ เข้าไปดูกันดีกว่า ใครจะเข้า เอาแล้วผมไปตรงไหนต่อวะเนี่ย อย่าบอกนะขึ้นทางนี้อ่ะ เห็นปะ ทางแม่งสภาพไม่น่าเดินขึ้นได้อ่ะ ลองเดินดูก่อนแล้วกันนะ โคตรชัน อุ้ย ชันมาก นี่ฮะ โคตรสวย ประเด็นคือไปไงต่อวะ ขอหาทางไปก่อนแล้วกัน ดูทางดิ โยนหินไปก่อน โอ้ย รกมากอ่ะไอ้เชี่ย เฮ้ยปกติเขาเดินมันปะวะ เชี่ยพึ่ง ว่าผมถอยดีกว่า ผมถอยแล้ว ที่คุ้มไม่ใช่นะเมื่อกี้เจอพึ่ง ป่ะ ภารกิจนี้ จบสิ้น ผมคงต้องไปนั่งรถสองแถว อุ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยเพื่อขึ้นไป อันนี้มาลงทางชันซะด้วย จบกัน ถือว่าสำเร็จนะอย่างน้อยก็อยู่ใต้ อยู่ใต้ตรงตัวรับสัญญาณและเสารับสัญญาณแล้วถือว่าภารกิจสำเร็จแล้วกัน นะ งั้นผมลงไปอุ้ย เดินก่อนดีกว่าผมว่าผมเดินก่อนดีกว่าผมจะไปนั่งสองแถว ขึ้นไป เนื่องจากผมไม่เจอทางขึ้น โอเคฮะ แต่ก็ได้มาเจอวิวที่ ใหม่ๆ แล้วก็สวยๆครับ สำหรับผมถือว่าประสบความสำเร็จแล้วประทับใจแล้วมาอยู่ใต้เสาสัญญาณนะ โอเคลงไปขึ้นสองแถวดีกว่า ตอนนี้ก็ กลับมาที่พักนะครับ ซื้อของกลับมากินเหมือนเดิม ก็ ทีนี้สรุปเงินผม เหลือเนาะพรุ่งนี้ก็แบ่งไว้จ่ายค่าเดินทางขากลับก็ก็เหลือก็ สองพัน พอครับมีเงินเหลือนะครับ งั้น ผมไปแล้วครับผม บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย